สวัสดีครับพี่น้องนะครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำครับผม โอ้เตยล่าแล้วครับพี่น้องแจงจางบางเลยมื้อนี้ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ โอ้เอาเบิ่งกับเขา ผ้าเขา
ไปก้อนพระบาท
แซ่บ ครับ ปลา
อืมบ่ได้นาเกีย
ลาบงัวบ่ นะครับ ไอ้เตยล่าแล้ว
มามามา
เลย
เพื่อนมันหาหมอเขาบ่ได้ดอกเอิ้น
แซ่บ
ยังเขาไม่ยิกยังเขาไม่ยิก พ่อเขาไม่ยิกจะไปนั่งมอวันนั้นเออ มันไม่ต่อเพียงดึงเลื่อน
เคยไหมเคยไหมเคยไหม
เฮ้ยไม่อยู่ได้จับต่อเพียงอยู่ใส่อยู่ อยู่ไกลไรอ่ะพวกเขาบ่ยังมาให้ โย่สามเกียร์ตัวเราเว้ยต่อเพียงโคนวันนี้หัวเสียบลงไม่ได้กินจักคนหรอก
นี่นะครับพี่น้องขอแรงไปต่ออยู่โคราชครับ
ก็เบิดขึ้นเบิดมือ
อืม
คนน้ำมูนี่ก็มีเด้คนเว้าเจ๊น่ะคนปากบางนั่นบ่ สังเกตเบิ่งเอาคนน้ำมูนี่ก็มีแต่หากบ่ออกปากซึ่งว่าไปบ่อยากระบุนะ แถวนี้ก็มีอยู่
เห็นไหมล่ะ เขาบอกอยู่นี่ มีผู้เดียวนะพอแล้วก็สั่งแล้วก็สั่งกับที่บอกนายมั่ว
กับข้าวแซ่บ
ต้องใส่เป็นอะไรนะเอาเด้อ
ๆแซ่บบ่เงาะ โอ้อันนี้มือกลองไม่จริง เออ มือกลองไม่ล่ะพี่น้องผู้สาวกรีดกราดอยู่นี่
ไปรถสตาร์ทรถ เดี๋ยวโคราชเดี๋ยวมึงน่ะ ใจว่ามึงนะมึง
น้องๆก็ท่านได้เดินทางกันอยู่ครับ น้อยๆออกเดินทางกันนะครับ ไปครับเดินทางไปไฟครับ
ครับมันนี้เดินทางเลย
เออ
ออกทางเดินเอาจานกระเป๋า เอาก็วางให้หน่อยแซ่
เฮ้ยยิ้มหวานเลย
มองรถว่ามันมองม้าออกลูก
เกิดมารับ
โรงพยาบาลเคลื่อนที่ เฮ้ยมาเบรกได้การไรถอ
ผู้ใดเป็นคนขับ พี่เปา โชเฟอร์เปลี่ยนกันกับไผผู้ใดนั่นน่ะ ผู้ใดนี่ ฮะ โอ้
ใครไม่ตื่นวันเนี้ย มีคนไม่ตื่น
เอา เป็นไหนแค่นี้ไป ฮะ
เอียง
ไปนี่แหละครับโชเฟอร์เฮา
อันนี้โรงพยาบาลเคลื่อนที่ มีแจหอดผู้ป่วยและผู้บ่ป่วย
สบาย
และผู้ และผู้ไม่ป่วย มาแล้ว โอ้ยอยากอันนอนให้ พี่ครับได้ประมาณสิบโลผมง่วง
<laughs>
เขาได้สิบโลเลยว่าผมง่วงนอน
แล้วฟิล์ม ไปเดินทางปลอดภัย ไปโคราชเลยบ่เลยผู้จอดนอนใส่
ฮะ
จอดนอนใส่บ่
จอด ก็จอดนอนใส่ก็คือไปเรื่อยๆกับผู้หลาหอดจุดหมายปลายทาง
โอเคครับเดินทางปลอดภัย
ก็ตั้งแต่มารถขายโอ่ง
โอ่งนะครับโอ่ง
เอาไปแจกเขากับเขาอยู่เขาก็เอามากินที่เก่า
หมดแล้วจักบาทให้นี่
มา
หมดเท่าไหร่
บ่แพงดอกประมาณสองหมื่นนี่แหละ
ครับ
สบายสบายเล็กๆแต่ว่าก็เลินด้วยกันเอิกก็ได้โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไป เดินทางปลอดภัยครับ
ไป เราทุกคนต้องมีความฝันนะทุกคนเราต้อง
ครับ
ซื้อซื้อแล้วก็ซื้อได้ก็ต้องมีปัญญาส่ง
ครับ เอาละครับพี่ปอง จากใดดิเป็นจังไดเนาะจังสิได้รถตู้คือเพิ่น <laughs> อดเอาครับพี่น้องครับ ทุกคนต้องมีความฝันก็ยังพี่ปอว่าล่ะครับเนาะ ปอด
ผู้ใดกล่าวใส่บาทวะ ผู้ใดเอาใส่บาท
อีหยา
เออผู้ใดเอาใส่บาทวะแน่นอนเลยวะ เราโดนแล้ว บ่แต่ว่าผู้นี้นี่ฟังว่าจะไปแล้วสิไปหาไปกินทั้งหนาวะเถอะ
เออ วัดจะกินกันได้เอาไว้พอ
โอ้ ของแก่เลยเด้อ
ใช่พ่อ
โอ้ยน้ำนมน้ำนมน้ำนม เจ้าถวายนมขวด
ทำไมชมบ่
อืมเออแม่นมไม่สมมาละ
<laughs>
พากันโหยอกกันซื้อดอก
โอ้พี่น้อง ปานเป็นอิหยังนี่
เดี๋ยวกล้องหลายๆ
<laughs>
ว่าพ่อเอานุ่มไปไหน
นี่มันก็กินเล่นนั่นนอน
เดี๋ยวมามาแล้วพี่น้อง
ขนมพี่น้องครับ เรียกเอาเลยครับแบ่งกันครับ
เอาแบ่งเอาเลยลูกเด้อแบ่งเอาแบ่งเอาเจเอา เจเอาเลย
โอ้ ขนมหวานนะพี่เด้อ
เดี๋ยวมาม่าเอามาม่าอย่างเดียวแล้วอีหลี มาม่านี่สำคัญที่สุดเลย
เวลาขนมหวานอ่ะ
ฮะมาม่าสำคัญที่สุดเทเลยทำทำเทเลย จะแจกกันเอ้ยน้ำต้มน้ำต้มนี่
เอานมเปรี้ยวเลย
โอ้ยมีเงินน้ำ จัดเต้ย จัดเต้ย
ไม่เอาน้ำตาล ไม่เอาน้ำตาลใจใจนมไม่คล้อง
ขอขอบคุณหลวงพ่อใจเด้อไป
นม
หลวงพ่อ
บิณฑบาตมาให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน
นมไหนกล้องนมไหนก็ได้กล้องนึง
แต่ว่าเราเปลี่ยนสุดไว้ผลไว้ไอ้
มาม่าเด้อเอาต้มแรง คอยต้มกินน้ำกันนี่ละมาม่าเนี่ยแบ่งมาเด้อไว้ต้มกันเนี่ย
อันนี้มือกวางไม้เฮาบ่นี่ แม่นบ่ เบ้ยคือเบบีแท้
เบบี้
เป็นตาหวานเจี๊ยบแท้ ระวังเด้อ
มันไม่ใช่ปู่เจี๊ยบนะไม่ใช่เต้นะ
พาน้ำไปเตะไปน้ำไปเตะเด้อ น้ำไปเตะคักกันเด้อ
ไอเต้แมนอยู่ แต่ว่าไอเต้เป็นถ้าว่าไอเต้เป็นเกียร์ว่าไอเต้เป็นอยู่ เนี่ยคู่เกียร์จัดเต้
น้องหยังครับนี่น้องหยัง ฮะ
เตาครับผม
น้องเต้า
ครับผม เขียวดิวะ หน้าบ่ได้ยินเกียร์ด้วย
เอาเรียกเอาเขาได้ยังได้ยัง
มือกลองไหมครับพี่น้องครับฝากพี่น้องติดตามผลงานน้องได้ไหมเด้อเปิดช่องไป
นี่ละมีผู้บาทเท่าไหร่
เออเปิดช่องเด้อ
บอล
โอ้แฟนคลับไหลดิ
ี พอใจกับส่วนต่างแหละเนาะ ครับเป็นส่วนต่างดิ
น้องเต๋านะครับฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำแดงกันละกันครับมือกลองสาวน้อยเฮ้าไหมครับโอ้ตีเสียบอยู่นี่แหละเมื่อคืน ตีเสียบอยู่
เอาละอีกอย่างอะไร
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยกับตีเสียบเหมือนกันไอ้เต้ยนะไอ้เต้ยกับเสด็จคักไอ้เต้ย
เราว่าเขาบ่แสบบ่เตี้ยมอเตอร์ไซค์ห่างเจ้าห่างอีดี
สี่ถุงมาสั่ง
<laughs> บับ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 
นี่ละ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนน้ำ
อิ่มมาหลังวะ
ไปเกียร์ไปเกียร์
เมาอีกเด้อเมาอีก
เอาไปฝากเนี่ยน้ำ
เออนี่ละเอาไปฝากเขาด้วย
พอหลายๆนั่นมาควัน
นะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ติดตามนั่นในกันแล้วกันครับว่าโอกาสจะมีเด้อนะครับเดี๋ยวดิเดินทางกันก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ไปไปไอ้โดนสตาร์ทรถ